อนาคตมอดครับวันนี้ก็จะพามาเบิ่งพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เนาะที่ทางไร่อนาคตมอดนำมาปลูกได้ประมาณสี่เดือนแล้ว นั่นคือ มะเดื่อฝรั่ง บ่าวตุรกีเนาะสายพันธุ์บ่าวตุรกีครับสวนเราก็ปลูกได้ประมาณสี่ สี่เดือนแล้วสี่เดือนจะห้าเดือนแล้ว เป็นกิ่งตอนก็สังเกตว่าจะเริ่มติดลูก ติดลูกละบางลูกก็ทยอยสุกมีให้ซิมประมาณสอง สองลูกละ สองสามลูกช่วงนี้มันฝนตก ฝนตกครับมันก็เลย น้ำใน พืชมันหลายน้ำหลายก็เลยทำให้มันรสชาติอาจจะหอมอยู่แต่อาจจะยังบ่หวาน หวานปานใดครับ ส่วนเราก็จะเน้นไปที่พืชยืนต้นก่อน ยืนต้นเพราะว่าเฮ็ดครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีเนาะแต่ใช้แรงงานน้อยราคาอาจจะ พืชอาจจะ มีราคามีราคาเนาะขายกิ่งตอนขายลูก ใส่มาใส่ยาฆ่าแมลง ปลูกครั้งเดียวได้หลายปีบ่ต้องดูแลหยังหลายเนาะแต่ก็จะสังเกตว่าบางต้นก็ ทรงต้น ทรงต้นงามอยู่ครับก็ทยอย สุก เริ่มตา ลูกแรกๆเนาะสังเกตว่ากิ่งตอนน่าจะเกือบติดดินได้ครับ คิดว่าลูกดกอยู่สำหรับการให้ลูกของบ่าวตุรกี ที่ได้ชิมอยู่อิสราเอลเนาะอิสราเอลก็ถือว่าบ้านเขามันอากาศมันคงที่ อากาศมันนิ่งครับ หน้าแล้งเขามันบ่มีฝนมาตก คือบ้านเราเนาะ บ้านเราอากาศมันแปรปรวนครับ แต่บ่รู้ว่าช่วงสุกของ บ่าวของมะเดื่อฝรั่งไทยจะเป็นจั่งใดเนาะถ้าเบิ่งจักปีก่อนว่าช่วง ช่วงตัดแต่งกิ่งจะออกลูกช่วงใดแล้วจะสุกช่วงใดครับ จะได้รู้ว่า ชีวิตลักษณะของพืชมะเดื่อฝรั่งพุ่งก็เป็นพืชพันธุ์ใหม่เนาะซึ่งก็ ต้องศึกษาเรียนรู้กันไปเยอะสำหรับการติดลูกอะ โอเคอยู่ดอก ถือว่าติดลูกดกอยู่สำหรับบ่าวตุรกี ที่สวนเราก็จะปลูกเน้นไปที่ มะเดื่อฝรั่ง แหนแดงหญ้าไทเคิลซุปเปอร์ลีฟหญ้าพันธุ์เกาหลาแล้วก็กล้วยพันธุ์สิบหกกว่าชนิดเนาะ สิบหกกว่าชนิด ซึ่งก็เป็นพืช ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีเนาะ พืชที่ว่า ทำสามารถเก็บ ลูก ขายขยายได้แล้วก็ทั้งสามารถมีผลผลิต แล้วก็มีราคาพร้อม นี่เนาะสังเกตว่าลูกจะดก ลูกดกอยู่ครับสำหรับ บ่าวตุรกีแต่ก็ปลูกประมาณสี่ สายพันธุ์หน้าสายพันธุ์หมดครับอยู่นี่แต่ก็ต้องคอยเบิ่งกันไปเนาะเพราะว่าเป็นพืชชนิดใหม่ แต่เรื่องของการปลูกก็ง่ายอยู่ศัตรูพืชก็น้อยอยู่ แทบจะบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อครับก็ใช้แต่อาหารทางดิน อาหารทางดินอย่างเดียว ช่วงนี้มันเป็นฝนตก อาจจะน้ำในดินมันหลายเนาะ น้ำก็เลยความสีสันหรือว่ารสชาติอาจจะบ่ดีปานใดต้องรอเบิ่งช่วงแล้งๆปีหน้าเนาะ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะหรือว่า มาเล่นนำอยู่สวนได้ครับผมครับ